Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงความรักให้กับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ในเดือนของ แห่งความรักนะคะ เดือนกุมภาพันธ์นี้ชาววันจันทร์จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของความรักนะ วันนี้ก็จะมาเจาะลึกนะคะ ในเรื่องของความรักนะให้กับชาววันจันทร์นะคะ ไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเบาใจใคร ไม่เคยโกหกใครนะคะ ไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนะ อาจารย์ก็จะดูให้กับคนวันจันทร์นะว่าความรักของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ จะมี อะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ไพ่ใบแรกนะ Justice King of Pentacles The Star The Fool และก็ The Emperor นะคะ ว้าว ทั้งห้าใบนี้นะที่เปิดให้กับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ได้ไพ่ Major Arcana ทั้งห้าใบเลยนะคะ นั่นหมายความว่า มันจะมีเรื่องใหญ่ๆที่จะเกิดขึ้นกับชาววันจันทร์ นะคะ เรามาดูในส่วนของไพ่ใบแรกกันนะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะ รู้สึกว่าความรักของคนที่เกิดวันจันทร์นั้นนะคะ คุณเหมือนเหมือนเหมือนตาชั่งนะคะ ที่เอ่ออีกด้านหนึ่งนะคะ เป็นในเรื่องของความรักนะคะ อีกด้านหนึ่งก็ชั่งเอาไว้ในเรื่องของครอบครัว นะ ไม่ว่าตอนไหนเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ถ้าคนวันจันทร์ทะเลาะกันกับคนรักหรืออะไรก็ตาม ห้ามคนรักพูดถึงครอบครัว ของคนวันจันทร์ไปในทางที่เสียเหตุเสียเสียเสียหายหายนี้ไม่ได้เลยนะ นะคะ เพราะว่าคนวันจันทร์เป็นคนที่รักครอบครัวมาก แล้วก็ครอบครัวนี้มีใครบ้างอาจจะมีพ่อแม่นะคะ พี่น้องนะคะ คนในครอบครัวของเขานั่นแหละนะคะ เขาจะเป็นคนที่รักครอบครัวนะ สำหรับ คนวันจันทร์ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ถ้าเกิดทะเลาะกัน หรือฟื้นเรื่องเก่าๆขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พูดประชดประชันเขาในเรื่องของครอบครัวนี่เขาจะเซนซิทีฟเป็นพิเศษนะ นะคะสำหรับคนวันจันทร์ก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะคะ ครอบครัวนี่แตะต้องไม่ได้นะคะ อืม โอเคนะ นะคะ แล้วก็คนที่เกิดวันจันทร์ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ก็จะเป็นคนที่ไม่เอาเปรียบใครนะคะ ไม่เอาเปรียบแฟนนะคะ แล้วก็ไม่ชอบให้แฟนนั้นมาเอาเปรียบตนเองด้วย นะ อารมณ์แบบนี้เลยนะคะ ต่อมานะคะ King of Pentacles สำหรับไพ่ King of Pentacles นะหลายๆคนเนี่ย คนที่เกิดวันจันทร์นะคะทำงานเกี่ยวกับด้านบัญชีทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินนะคะบางคนอาจจะทำงานธนาคารนะคะทำงานเกี่ยวกับสินเชื่ออะไรประมาณนี้นะคะ ในเรื่องอาชีพนั้นๆนะคะชาววันจันทร์ก็ทำได้ดีนะคะ แล้วรู้สึกได้ว่าวันจันทร์นะคะในช่วงนี้ความรักในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะคุณอาจจะคบหาดูใจกับคนที่อายุมากกว่าคุณนะ รู้สึกได้ว่าเขาน่าจะอายุ วัยกลางคนนะก็คือสี่สิบปีขึ้นไปนะ ซึ่งเป็นผู้ชายนะนั่นหมายความว่าผู้หญิงที่เกิดวันจันทร์นั้นมีโอกาสที่จะคบหาดูใจกับคนที่มีอายุมากกว่าตัวเองเขาเป็นคนที่มีฐานะดีด้วยนะ นะคะแล้วเขาก็ พยายามที่จะพร้อมที่จะเปย์ ผู้หญิงวันจันทร์ด้วยว้าวเพราะว่าไพ่คิงนั่นหมายความว่าตัวแทนของผู้ชายนะคะที่มีฐานะดีที่มีอายุมากกว่าอะไรประมาณนี้นะคะอืม และไพ่ใบต่อมานะคะเป็นไพ่ The Star สำหรับไพ่ The Star นะ คนที่เกิดวันจันทร์ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะอาจจะคบหาดูใจกับคนที่เกิดราศีกุม นะนะคะหรือเคยคบหากับคนที่เกิดราศีกุมก็ได้นะคะ ไพ่ใบนี้มันแสดงให้เห็นว่าในเรื่องของความรักนั้นคุณก็ มีความสุขดีนะคะบางทีถ้าคุณยังไม่มีความรักหรืออะไรนี่คนวันจันทร์ก็สามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเองนะ แต่ช่วงนี้คนที่เกิดวันจันทร์ก็จะเสน่ห์แรงหน่อยนะคะอืมแล้วคนที่ที่ทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของธุรกิจการบันเทิงนะคะเป็นนักร้องนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แวดวงของสตาร์อะไรประมาณนี้คุณก็จะประสบความสำเร็จดีเช่นเดียวกันนะ นะคะ ต่อมาเป็นไพ่ The Fool สำหรับไพ่ The Fool นะคะคนที่เกิดวันจันทร์ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ รู้สึกได้ว่านะ ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะคะที่ติดความเจ้าชู้นิดๆนะคะรักความเจ้าสำราญรักความอิสระ นะแล้วก็เป็นคนที่ชอบเสี่ยงชอบเดินทางด้วยนะคะ และก็ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะคะอาจจะเป็นคนวันจันทร์ก็ได้หรืออาจจะเป็นแฟนของชาววันจันทร์ก็ได้นะคะที่เขาเป็นคนที่ บุคลิกของเขานั่นเป็นคนอะไรอาจจะไม่จริงจังอะไรกับชีวิตไม่ไม่ค่อยซีเรียสอะไรกับชีวิตนะ นะคะเขาไม่ชอบเรื่องดราม่าอะไรเงี้ยเขาไม่ชอบนะคะ แล้วติดความเจ้าชู้นิดๆนะคะแล้วก็เขาไม่ชอบให้แฟนมาคุมนะคะ หรือคุณอาจจะไปคุมเขาอะไรเงี้ยไม่ได้นะอาจจะเป็นฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะคะที่ เป็นบุคลิกลักษณะแบบนี้นะคะที่อาจารย์กล่าวมานะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Emperor สำหรับไพ่ The Emperor นะคนที่เกิดวันจันทร์นะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ รู้สึกได้ว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้คบหาดูใจกับคนที่อายุ มากกว่าตัวเองนะในช่วงนี้นะคะชาววันจันทร์นะคะ แล้วเขาเป็นคนที่บุคลิกเนี่ย แล้วก็ อายุมากกว่าคุณด้วยนี่เขาจึงเป็นคนที่อาจบางทีเขาอาจจะจู้จี้จุกจิกบางทีเขาอาจจะควบคุม คุณไปบ้างไม่ว่าจะ ควบคุมการใช้ชีวิตถามนู่นถามนี่จู้จี้จุกจิกจังเลยอย่างเงี้ย มันเหมือนความเป็นพ่อหรือว่าความเป็นแม่สูงนั่นเองนะคะสำหรับไพ่ใบนี้เนาะ และไพ่ใบนี้นะคะแสดงให้เห็นว่าชาว วันจันทร์นะคะหลายคนเลยนะคะมีเกณฑ์ว่าจะได้คบกับชาวต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาและต่างวัฒนธรรมนะ หรืออาจจะคบอยู่ก็ได้นะคะถ้ายังไม่คบตอนนี้คุณอาจจะเจอเร็วๆนี้นะนะคะตามที่อาจารย์บอกนะคะอืม โอเค อาจารย์ก็จะสรุปไพ่ให้กับคนวันจันทร์นะคะว่า จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะสรุปไพ่ความรักนะคะ เจ็ดถ้วย เจ็ดดาบแล้วก็สี่ไม้นะคะสำหรับไพ่เจ็ดถ้วยนะอาจารย์รู้สึกได้ว่าคนที่เกิดวันจันทร์นะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้คุณมีความคาดหวังนะคะ หรือมีการสร้างวิมานนะคะอาจจะมีความเพ้อฝันนิดๆนะคะในช่วงนี้นะ อ่า ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งเขา อาจจะ เพ้อฝันไปไกลนะบางคนแอบจะแอบรักคนเกิดวันจันทร์นะหรือตัวคนวันจันทร์เองไปแอบรักใครในช่วงนี้ก็จะเพ้อฝันเพ้อลำพันว่าตัวเองนั้นเป็นแฟนกับเขานะคะอารมณ์อารมณ์ประมาณนี้นะมีอารมณ์ของความเพ้อฝันนะคะอืม เป็นการวางแผนล่วงหน้านะคะว่าอยากจะมีบ้านอยากจะมีรถอยากจะมีความรักที่ดีอยากจะมีทรัพย์สินเงินทองนะอารมณ์ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะความฝันของคนที่เกิดวันจันทร์ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้สวยงามมากนั่นเองนะ ต่อมานะคะเป็นไพ่เจ็ดดาบ ไพ่เจ็ดดาบนะขึ้นในไพ่สรุปด้วยนะนั่นหมายความว่าคนเกิดวันจันทร์ จะรักใครหรือไว้ใจใครในช่วงนี้ก็ขอให้ดูดีๆนะเพราะว่าต่อหน้านั้นเขาดีดีนะคะแต่ลับหลังนั้นเขา โกหกปิ้นป้อนกระล่อมตอแหลนะอารมณ์ประมาณนี้นะคะจะมีบุคคลประมาณนี้จะเข้ามา หาชาววันจันทร์นะแล้วเขาเป็นคนที่ต่อหน้าอาจจะดีกับคุณทุกอย่าง คุณอาจจะไม่เห็นข้อเสียของเขาเลยนะคะ แต่ลับหลังแล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่โกหกปิ้นป้อนกะล่อนตอแหลนะคะ รวมไปถึงในเรื่องความรักเช่นเดียวกันนะคะ ก็ขอให้ดูดีๆ จะคบหาดูใจกับเพื่อน หรือจะคบหาดูใจกันเป็นแฟนหรืออะไรก็ตามในเรื่องของธุรกิจนะ ห้ามไว้ใจใครมากจนเกินไป นะ นะคะ อาจจะโดนหักหลังการ โดนลักลอบแอบเอาข้อมูล แอบเอาผลงานของคุณไปเป็นของตัวเอง อะไรประมาณนี้นะคะ อืม อย่าไว้ใจใครมากจนเกินไปนะ ต่อมานะคะเป็นไพ่สี่ไม้ สำหรับไพ่สี่ไม้นะ คนที่เกิดวันจันทร์ในช่วงนี้นะคะ มันจะมีเรื่องที่น่ายินดีเกิดขึ้นกับคุณนะ เรื่องที่น่ายินดีในที่นี้นะ มันหมายถึงความมั่นคงอีกระดับหนึ่งของการทำงานของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ คุณอาจจะมีการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง บางคนจะมีการมีความมั่นคงในชีวิต จะมีเกณฑ์ว่าจะมีการวางแผนที่จะสร้างบ้าน หรือจะไปกู้ซื้อบ้านหรืออะไรก็ตาม นี่เป็นแผน นะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ที่เห็นได้ชัดๆเลยนะคะ ว่าจะมีเรื่องที่น่ายินดีเกิดขึ้นกับคุณนะ ในเรื่องของการทำงานไปอีกสเต็ปหนึ่งนะ มันเหมือนว่าจะมีผู้คนมาคอยยินดีกับคุณ นะคะ อืม นะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ คนเกิดวันจันทร์ความรักก็จะ เป็นประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ฝากติดตาม Golden Angel นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ